อ่ะกำลังหอนเลยเนี่ย เป็นยังไงช่วงนี้ครับคน
ขายดีคือเขาครับ
ว้า
ไม่ต้องสืบเลยมาตรฐานนี่ก็
แน่นอนแน่นอน มาตรฐานนี่เก่า
ครับ
จากเลย
แฟนครับเนี่ยไม่ใช่ครับ แฟนครับให้ความตอบรับให้
หาลูกค้าหลายเนาะ
ความตอบรับอย่างดี
จานเจ้าอยู่ใช่เนาะ
อย่างนี้
ครับ
อะไร
ไม่เลยครับ แบบเดียวเดี๋ยวก็เบิร์ดได้เนี่ย
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไม่เร็ว
ว้าย
บอกเดี๋ยวก็ได้ดอก
เกือบป้าบ่ท่าน
ของแท้เลย ของแท้เลยมันของปลอมนี่
<laughs>
นี่เดี๋ยวจากลุ่มน้ำพอง
โอ้เอานี่นะหวานๆเนี่ยจิ๊บไปนะมาเลย
เอานี่
มาเลยเลย
จะไม่
จักหกไม้ หอนเลยครับเอาข้าวเตาเลย อ่ะ อุ้ย
จากเอาเลยเจ้า
ไปกินข้าวกันมาเนี่ย
เอาแบบนัวๆรับประกันแซ่บทุกไม้
เอาเลยครับเลือกเลย ตักเจียวก่อน
ไอ้โอ้ ขวัญใจคนจนยังไม่แซ่บเลย
นี่มีเยอะแยะ
ตักเจียวตักเจียว อ่ะกินข้างทางแหละ
เรา ทีมงานเรากินแต่แหนม
เข้านี่
ใช่ ขวัญใจคนจน
ไผมาสากเบิดก่อนเด้อ
เดี๋ยวมาสั่งกันก่อนเด้อสิบอกให้
เออ
มาสั่งผู้เห็นใจกันเรากัน
ไป นี่เลยครับ
พันไง
กินอยู่นี่เลย
มีคน
นั่งนำเด้อครับ เราเขาก็ลืม อันนี้ประมาณ9 โมงสิ10 โมงแล้วสิเบิดแล้วแป๊บเดียว เขากันอยู่นี่เนาะ ว้า อันนี้จักสองห่อ
แท้เนี่ย
หมูหยันเมืองขอนแก่นกินนี่แหละข้างทางง่ายๆชิวๆเนาะ
แท้อยู่ ไม่ใช่ของปลอมเลียนแบบนี่ มีลีลามากเว้ยเนี่ยมาเรา
เราโฆษณาให้เขาเถอะ
โดนบ้านไทย เดียวของเรา
เราดังเนี่ย
ยูทูบไปนะ ยูทูบเบอร์ไปนะมึงขอไปเบิ่งที่หลัง
เราโฆษณาให้เขาเลย
ไทยสองเทียไหม
<laughs> ขายของแท้ขายของแท้
ประจำนี่ละ
หอดเลย
ถ้าเบิ่งกินกันประจำนี่ละแล้ว ไทยเราเลยเป็นยูทูบเบอร์เลยเนี่ย
หาในเห็ดหาในเห็ด
แต่บางอย่างก็มาไทยแบบนี้บางอย่าง
หมอยาเตือนหมอยาป้าว่าช่วงเนี่ย
ว่าวันหนูก่อนว่าอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไอ้ถามสิว่าหักแข้งหักแข้งเลยหักหังจองหักก็หักแข้งบ่
หักแพงหักแพง
โอเค
เฮ็ดพร้อมกันนี่แหละ
ยูทูบเบอร์หักแข้งโอเค
ลองเฮ็ดกันเบิ่งอ่ะ
เดี๋ยวเขา
เอา เดี๋ยวสอง นี่แค่นี้เลย เอา อืมนี่แล้วมันคัก
ครับครับ แซ่บหลายข้างทางเลยแป๊บเดียวเราขายเบิดเลยครับ
ข้างทางนี่แหละสะดวกสะดวกเอง
เออประมาณ ไรมัน4,000 5,000อยู่ได้เป็นว่า
โอ้
ร้าน
ไปกำไรแล้ว
ครับ
ขายบ่ดอก
เบิ่งแล้วก็แม่น
ชิวๆข้างทาง
ไม่แล้ว สองกระสอบแล้ว
<laughs> โอ้ เกี่ยวดอกคักคือเขา
อืม
จงไหม อร่อยเลย เป็นงานได้ครับ
ขับรถอยู่ ขับรถเทรลเลอร์อยู่แสงอรุณเนี่ยแหละครับ
แสงอรุณ
โอ้ใช่ครับ
อ๋อ
ผมเลยต้องมาประจำนะ
แสดงว่าร้านประจำเลย
ครับ ของแท้
<laughs> ของแท้ มากครับ
แท้บ่แท้อะไร กินไปน้ำหายไปน้ำ แท้บ่แท้
เดี๋ยวผมใส่มัน เอาพี่จะคำนะ
แซ่บแซ่บ
ร้านประจำเลยเนาะ
ครับ
ประจำนะครับ
จำครับ ตีหากับตีหาครับร้านนี้ครับแซ่บดีของเพื่อนครับ
เป็นงานไหนครับเป็นงานไหน
อยู่แสงอรุณครับแสงอรุณโซฟา
แสงอรุณ นี่ ของแท้ของแท้
บอกเลยใส่สุดบริษัทมา วันนี้วันหยุดครับวันหยุด
มันหยุดมันหยุด
นี่จะตาย
ประมาณนี้
โอเคแหละนี่เนาะ
ขอนแก่น
นะ ขอนแก่นเหรอ
ครับหัวลากนะบ่
แม่ครับ
โอ้
เป็นเรื่องของหลักของรถ
ที่ว่าส่ง ลากพวกมันส่งตามโรงเรียนนั่นบ่
ของเราเปิด25 สาขาทั่วประเทศ
โอ้
คนอีสานมาก
เคยไปส่งของข่อยอยู่บ่จักซั่น
เออ
แถวของเย็นรักไส้แนว เอาไปอยู่บ่ อ๋อบ่ได้เข้ากันบ่ ไปเอาของอยู่ท่าเรือน่ะบ่หรือว่าจั่งใด
เอารถร้านประมูลครับ
หือ
เอารถร้านประมูล
โอ้รถ ร้านประมูล
ครับ
โอ้ ส่วนมากส่งรถแม่นบ่
อืม
โอ้
ตรงตามเต้นเพิ่นสาขาเพิ่นครับ
อ๋อนึกว่าสินค้า
ทั่วประเทศ
มาจากนอก ส่งโอ้
รถคนรถเลย
ขนรถรถขนรถ
ครับผม
เพราะว่ารถร้านประมูลก็หลายแล้วมือสองเนาะ ช่วงนี้รถไฟฟ้ามาแรง แจ่วเราผักเลย แจ่วเรา
แน่นอนแจเราเนี่ย
แจ่วของแท้ก็
การกินในส่วนการกินพร้อมดีเลยเนี่ย
รู้กันรู้กัน
นำกันได้เท่าไหร่ จำนวน ตัวขอนแก่น
คักแล้วอยู่ข้างทางนี่คักแล้ว สุดยอดแล้ว
เฮ็ดงานไปเฮ็ดงานมาเนี่ยจะได้เป็นดาราตัวเนี่ย
น้อยแม่นเหรอ
ไปอยู่หมู่ใดก็ได้
อยู่ที่หาได้ 15ข้าวเหนียว8น้ำ2บอกเรา
เอ๊ะกินน้ำกินเย็นก็ได้
โอ้น้ำเราก็มีบ่
นะครับน้ำ
น้ำขวดเย็นด้วย
โอ้ยแอบไปเบิดวัน เอ้ย
ขายทุกมื้อเลยเนาะแม่นบ่
ครับ
เป็น23 25 125 125 นี่ไม่ได้ออกเดินทางอยู่มั้ย เขา มันก็เนี่ยของเจ้าน่ะ โอ้คือสอมดูเลยเนี่ย
มันเป็นกลยุทธ์ครับในการทำงาน รถแล่นไกล
นี่เทคนิคคืออะไรเนาะมันก็มันบ่สูบ่ไหวเนี่ยมันบ่อ่ะ
เออ
ครับรถมันแล่นไกลอะนะ
มันบ่สู้บ่ไหวแล้ว
เหนือ ใต้อีสานมัน ธรรมดา
แล้วเบอร์พิเศษของกูเลย
ผมว่าเรียนมาอ่างบึงแก่นนครนี่แหละ
ไอ้คนแจ้งบอก
นะ แวะนี่สองเที่ยว
มันเปิดอยู่ที่สาขานี่อยู่ข้างบึงที่นี่เนี่ย
เลยวัดบทเข้าท่านไป
วัดหนองแวงวัดหนองแวงเนาะ
หน้าวัดลงมา
เรียบร้อย จ่ายเงินก่อน ทกไม้ ทงใหม่ข้าวเหนียวสอง
เอาเนี่ยเท่าไหร่ เอากี่ห่อสองห่อ
30
20 บาท
40รอข่อยนะ
ครับผมครับผม
ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณอะไรขอบคุณอะไร
โอเคครับผม วันหยุดก็บ่หยุดเนาะ
หยุดต่อเงินทั้งนั้นเนี่ย
นี่ หมูย่างเมืองขอนแก่นครับของแท้อีกแล้ว
ก็ไม่ได้เงินค่อยแรงเลยวันเดียว
แจ่วก็แบบสุดยอดเลย
แซ่บเลยครับ
ไปครับเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
เอาเล่นจิ้มไหม
ไปแล้วครับ
ครับ
ครับโชคดีครับโชคดีครับ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่
ครับผมโชคดีครับ
ครับผม
<laughs> ครับครับครับ
พ่อกันเรื่อยๆล่ะอยู่นี่มานี่
ครับผม <laughs>